สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการห้องเติมใจครับเราพบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันเสาร์ครับทาง NBT ภาคกลาง นอกจากทางทีวีแล้วนะครับช่อง สิบเอ็ด ทีวีดิจิทัลก็ยังสามารถรับชมได้ทุกช่องทางออนไลน์ของเรานะครับติดตามรายการย้อนหลังก็ได้ที่ Facebook แล้วก็ YouTube ของรายการห้องเติมใจนะครับวันนี้ผมยังคงอยู่กับท่านอาจารย์ดรสนธยามณีรัตน์ครับรองผู้อำนวยการด้านวิจัยและบริการวิชาการจากวิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะครับสวัสดีครับอาจารย์สนธยาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ
วันนี้นี่เติมใจเติมความสุขให้ผู้สูงอายุอาจารย์คำว่าผู้สูงอายุในความจริงแล้วมีกฎเกณฑ์ตายตัวไหมครับหรือว่าเอาแล้วแต่ความรู้สึกก็ได้ถ้าเรารู้สึกยังไม่สูงอายุก็ไม่สูงอายุหรอกยังไม่แก่
ค่ะ อันนั้นก็คือเป็นเรื่องของจิตใจนะคะ
<laughs> อ่า
แต่ว่าโดยโดยนิยามของเขาจริงๆเนี่ยผู้สูงอายุก็คือผู้ที่อายุ
ฮะ
หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะสำหรับในประเทศไทยประเทศที่ยังอยู่ในระยะพัฒนานะคะก็จะนับกันที่
อืม ครับ
หกสิบ ปีขึ้นไป แต่ถ้าเป็น
หกสิบ
ต่างประเทศนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นต่างประเทศก็จะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างยุโรปอย่างเงี้ยเขาจะนับที่
ฮะ
หกสิบห้า ปี เพราะฉะนั้นพอพอพอถึงผู้สูงอายุปั๊บเนี่ยการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างก็จะวิ่งเข้ามานะคะ
อืม
ก็จะเข้ามาหาเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายที่จะทำให้คนที่อยู่ในวัยตรงนั้นต้องปรับตัวทีเดียวเชียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในเรื่องของความเป็นผู้สูงอายุเราก็จะนับที่อายุ หกสิบ นะคะ
ครับ
แล้วก็มันจะมีคำบางคำอีกค่ะที่ทำให้เราต้องมองภาพรวมด้วย ผู้สูงอายุหนึ่งคนเนี่ยเวลาเรามองภาพรวมทั้งประเทศทั้งสังคมเนี่ยเราจะมองว่าเอ๊ะประเทศนั้นเป็นสังคมสูงอายุแล้วหรือยัง
ฮะ ครับประเทศไทยเรานี่เป็นยังฮะ
ค่ะ เป็นแล้วเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ามันจะมีระยะของเขาก็คือก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะ
เป็นแล้ว อืม ฮะ
ซึ่งตอนนี้เราเลยจุดนั้นมาแล้ว เราอยู่ในจุดที่เรากำลังจะเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ คือมีผู้สูงอายุเนี่ยเมื่อเทียบกับสัดส่วนประชากรทั่วไปนะคะ
ครับ
มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืมฮะ
มากกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าคนเดินมา หนึ่งร้อย คนเป็นผู้สูงอายุซะแล้ว ยี่สิบ
ครับ
นะคะ จะทำให้เรามองเห็นภาพว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วประเทศเราเนี่ยยังต้องดูแลคนกลุ่มนี้ยังไงดี
อืม
เขาไม่ใช่ภาระ ผู้สูงอายุไม่ใช่ภาระนะคะ
ฮะ
แต่ผู้สูงอายุคือพลังนะคะเป็นอะไรที่ก่อเกิดขึ้นมาค่ะ
อืม ฮะทีนี้ความสุขของคนในวัยที่เรียกว่าผู้สูงอายุเนี่ยมันจะมาจากทางไหนบ้างอาจารย์
ค่ะ ก่อนที่จะไปถึงความสุขอาจารย์อยากจะ
อืม
อ่าคุยเรื่องของความทุกข์ของผู้สูงอายุก่อนว่าเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าพอ
ได้
หกสิบ ปั๊บเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนคือการสูญเสียแต่ถามว่าเสียอะไร
ครับ
อันที่หนึ่งบทบาทหน้าที่ในการทำงาน ถ้าคนที่ทำงานอยู่หน้าที่ทำงานเลิกแล้ว
อืม อืม
จากเคยเป็นหัวหน้างาน จากเคยเป็นพนักงานของบริษัทเลิกแล้ว ต้องกลับบ้านแล้วกลับไปอยู่บ้านแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือการปรับตัวของคนที่อยู่ในวัยผู้สูงอายุ เราพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่สูงอายุ
อืม
ถ้าเรายังไม่สูงอายุณตอนนี้นะเราพร้อมแล้วหรือยัง
อืม
หรือว่าถ้าเรา หกสิบ แล้วเนี่ยหกสิบ ต้นๆหก หกสิบเอ็ด หกสิบสองเนี่ยยังอยู่ที่ระยะเหมือนเป็นฮันนีมูนเฟสกำลังสุขสบายกับการไม่ต้องทำงานนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นในเรื่องของของความทุกข์ของผู้สูงอายุนอกจากเกิดการปรับตัวอย่างนี้แล้ว เราต้องไม่ลืมว่าในเรื่องของสุขภาพอะค่ะคือสำคัญ
ครับ
เนื่องจากว่าร่างกายนะคะเขาก็ถูกใช้งานมานานมากแล้ว หกสิบ ปีแล้ว เพราะฉะนั้นมันย่อมมีความเสื่อมเป็นธรรมชาติ ทุกระบบมีความเสื่อมหมด ตั้งแต่หัวจรดเท้าเสื่อมหมดลองสังเกตนะพอเริ่มที่จะยังไม่สูงเท่าไหร่
อืม
ผมเราก็จะขาว ฟันเราก็จะมีปัญหา
ครับ
ตาเราก็จะเริ่มเสื่อม หูเราก็จะเริ่มไม่ได้ยิน
อืม
แล้วยิ่งอวัยวะภายในก็ยิ่งมีความเสื่อม เพราะความเสื่อมเนี่ยมันส่งผลต่อการเกิดโรค
อืม
นี่คือความทุกข์ที่มันมาตามวัยของผู้สูงอายุอันนี้
อืมๆ ๆ อืมอันนี้ทุกข์ ทุกข์ทางกายก่อนเลย
ทุกทางกายเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกทางกายก็อาจจะเป็นเหตุของการทุกข์ทางใจต่อและถ้าเป็นทุกข์ทางใจก็อาจจะมีในเรื่องของต้องอยู่คนเดียวและลูกหลานเขามีครอบครัวไปหมดแล้วเราต้องอยู่คนเดียว
ครับ ครับ อืม
แล้วถ้าคนข้างๆไม่อยู่ด้วย ไม่มีสามีภรรยาไม่มีลูกหลานอยู่ด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นความเหงา ความว้าเหวความเปล่าเปลี่ยว
อืม ครับ
ซึ่งสิ่งพวกนี้ก็ทำให้ผู้สูงอายุเกิดความทุกข์เกิดความเศร้า เกิดความเครียด แล้วถ้ามีในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจ ต้องไม่ลืมว่าเมื่อกี้ออกจากงานเนาะเพราะฉะนั้นพอออกจากงานในเรื่องของเศรษฐกิจก็จะมีผลและถึงแม้ว่าบางท่านอาจจะได้บำนาญอยู่
อืม ครับ
แต่มันก็ไม่ได้เยอะมากนักในขณะที่ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพก็แพงเนาะแล้วก็บางท่านเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้มีบำนาญอะไร
อืม ใช่
แต่ว่าต้องหยุดงาน
ครับ
เนื่องเนื่องด้วยว่าสูงอายุเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะมีความทุกข์อีกรูปแบบหนึ่งนี่คือความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติเลยนะคะอันนี้คือธรรมชาติความทุกข์ของผู้สูงอายุค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ นี่ความทุกข์นะ
อืมความทุกข์
แล้วกลับมาที่ความสุขล่ะอาจารย์
กลับมาที่ความสุข
มัน มันพอจะเติมเข้ามาจากทางไหนได้บ้างอาจารย์
การเติมความสุขจริงๆอาจจะเริ่มต้นนะคะถ้าจะเติมความสุขเริ่มต้นจากการสำรวจตัวเองนิดหนึ่งก่อนว่า
ครับ
ณตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในโมเมนต์ไหนนะคะในเรื่องของโมเมนต์ก็แปลว่าเอ๊ะตอนนี้เราทำอะไรอยู่เราอยู่บ้านเฉยๆเลยหลังหกสิบแล้วเราอยู่บ้านเฉยๆเลยหรือว่าเรายังมีอะไรทำเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ชีวิตเราไม่เงียบไม่เหงาจนเกินไปเราได้อยู่กับลูกหลานของเราไหมเนาะเอ่อเรื่องของเศรษฐกิจเราพอใช้ไหมเงินทองเราพอใช้ไหมสุขภาพเราควบคุมได้ไหมเพราะฉะนั้นต้องเริ่มจากสำรวจตัวเองก่อนว่าทุกวันนี้เรามีคุณภาพชีวิตของเราทั้งด้านร่างกายและจิตใจเนี่ย
ครับ ครับ
ความมั่นคงเนาะความมั่นคงด้วยเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนนะคะถ้ามันพร่องขึ้นมาแปลว่าความทุกข์จะเกิดขึ้นแต่ถ้ามันเต็มอยู่แน่นอนว่าเราจะพอที่จะหาความสุขได้จาก
อืม อืม
วัยที่มันสูงขึ้นได้ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือถ้าเรารู้รู้ตัวเองก่อนอันที่หนึ่งรู้ตัวเองก่อนนะคะหลังจากรู้ตัวเองเสร็จแล้วลองประเมินดูเนาะว่าความสุขของเรามาจากไหนได้บ้าง
อืม ครับ ครับ
ความสุขของมนุษย์ทุกคน
อืม
มาจากแหล่งที่ไม่เหมือนกัน
อืม
นะคะ บางคนก็อาจจะมีสุขแค่เล็กๆน้อยๆเช่น
อืม
มีลูกหลานมาเยี่ยมตอนสงกรานต์เนาะ และหลังจากนั้นเขาก็หายไปปีนึง
ครับ อืม
ปีหน้าถึงจะสงกรานต์กลับมาใหม่แค่นั้นบางทีก็ทำให้เขามีความสุขได้
ปีหน้ามาใหม่ อืม
แต่ถ้าเขามีปัจจัยอย่างอื่นที่เป็นความทุกข์อื่นของเขาอยู่ด้วย แล้วผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นคนกลุ่มที่ไม่อยากบอกให้ลูกหลานรู้เวลาตัวเองมีความทุกข์
อืม อืม เพราะอะไรอะ เพราะอะไรถึงไม่อยากบอก
เขารู้สึกตัวว่าเวลาพอสูงอายุเขารู้สึกตัวว่าเขาเป็นภาระ
อืม ครับ แบบไม่ ไม่อยากจะเป็นภาระไปมากกว่านี้
อืมไม่อยากจะเป็นภาระคนอื่นไปมากกว่านี้ เพราะตัวเองไม่ได้มีบทบาทหน้าที่ไม่มีงานทำแล้ว
ครับ
เพราะถ้าไม่สบายเล็กน้อยเขาจะไม่บอกลูกบอกหลานเนาะยกเว้นว่าลูกหลานดูแลแบบอย่างดีมาก
อืม
เพราะฉะนั้นมีอะไรนิดหน่อยจะรีบบอกนะคะแต่ว่าถ้าโดยส่วนใหญ่แล้วผู้สูงอายุมักจะไม่บอก
สังเกตเห็นเอาเอง อืม
สังเกตว่าเวลาบอกว่าคุณแม่ไปหาหมอนะ
ครับ
ยังอะไม่เป็นไรมากเลยอะไม่ค่อยไปก็ได้อย่างเงี้ยคุณแม่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นความความสุขความทุกข์ของผู้สูงอายุแต่ละรายเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันค่ะงั้นก็ต้องสำรวจตัวเองก่อนนะคะ
ครับ อืม ๆๆ ครับ นี่ อย่างอันนี้บอกว่าผู้สูงอายุต้องปรับตัวอย่างไร ไหนขอดูหน่อยสิครับ
อืม
มีสาม
ค่ะ
อย่างนะครับ
มีสามอย่างค่ะ
สาม อย่างไหนมีอะไรบ้างครับ
อันที่หนึ่งคิดว่าไม่พ้นเรื่องของสุขภาพใช่ไหมคะอ่าสุขภาพซึ่งเราจะดูกันอยู่ที่สองอย่าง
อา นี่
สุขภาพดีทั้งกายและใจ
อ๋อทั้งทั้งสองอย่างเลยนะครับ
อ่าสุขภาพดีทั้งกายและใจทั้งสองอย่างเลยถามว่าในมนุษย์คนเราเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมที่แบบจะดีเหมือนเดิมดีเหมือนตอนวัยหนุ่มสาวไม่ได้
ครับ ครับ อืม
มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าสุขภาพดีก็ดีตามศักยภาพของเราที่มีอยู่เป็นเบาหวานก็ดีเหมือนกัน
ครับ
เราจะได้รู้ว่าเราต้องคุมอาหารนะเป็นความดันโลหิตสูงก็ดีเหมือนกัน
อืม เออ
เพราะว่าร่างกายเขามาเตือนเราแล้วว่าเขาทำงานหนักมาตลอดเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราคงไว้ซึ่งในเรื่องของสุขภาพให้ดีเท่ากับศักยภาพของเราที่มีอยู่
ครับ
อันนี้เราควบคุมได้นะคะ เราต้องปรับตัวให้เข้ากับสุขภาพ
อืม
เราจะใช้ชีวิตแบบเดิมไม่ได้อีกแล้ว
ครับ
แบบเดิมไม่ได้อีกแล้ว เราจะกินเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว เราจะต้องกินแบบควบคุมจากการที่ไม่เคยออกกำลังกาย อาจจะต้องออกกำลังกายเพิ่มขึ้น
อืม
จากการที่นอนไม่ค่อยหลับเนาะ นอนไม่ค่อยหลับจะปล่อยให้นอนไม่หลับทั้งหมดไม่ได้ต้องหาวิธีทำให้ตัวเองนอนหลับได้มากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือสุขภาพกายใจ
ครับ อืม อืม อา เห็นเรื่องที่
นะคะ
สอง บอกมีหลักประกันความมั่นคงในชีวิต อันนี้คืออะไรครับอาจารย์?
ค่ะ อันนี้หลักประกันความมั่นคงในชีวิตอย่างที่อาจารย์บอกตอนแรกก็คือมันเหมือนเป็น เป็นเรื่องของเศรษฐกิจความพร้อมทางเศรษฐกิจต้องไม่ลืมว่าพอสูงอายุปั๊บเราเลิกทำงาน
อืม อืม
พอเลิกทำงานเนี่ยแต่ยังมีรายจ่ายค่ากินค่าอยู่ค่าอยู่ยาในแต่ละวันเนี่ยถ้าเราไม่มีความพร้อมแน่นอนว่าเราจะปรับตัวไม่ได้
ครับ
เราจะเป็นทุกข์ไม่ได้
อืม
ถึงบอกว่าเวลาเวลาจะสูงอายุเราไม่ใช่อยู่ๆแล้วรอหกสิบเลย เราต้องมีการเตรียมตัวค่ะ
อืม
เตรียมตัวก่อนสูงวัยอาจจะต้องเตรียมตั้งแต่ห้าสิบด้วยซ้ำไปเขาเรียกว่า
อืม บางคน
pre-aging นะคะ
บางคนมีบำนาญ บางคนออม
เออ
กอช
เอออันนี้อาจจะต้องอาจจะต้องเตรียมตั้งแต่เรื่องของสุขภาพกายเลยค่ะ
อา
สุขภาพกายเราก็ต้องเตรียมนะคะว่า
เออ ครับ
เอ้ยเราจะแบบหกสิบแบบไหนดีเราอยากหกสิบแบบยังมีพลังอยู่นะหรือเราอยากจะหกสิบแบบอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรแล้ว
อืม อืม สบายเลยนอน
เลือกเอาชีวิตเลือกได้นะคะ
เช็ดให้ลูกหลานเช็ดตัว
ให้ลูกหลานเช็ดตัวนอนสบายให้ลูกหลานเช็ดตัวนะคะ
เออ เราเลือกได้ตั้งแต่วันนี้
เราเลือกได้ตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าจะห้าสิบหรือต่ำกว่าห้าสิบเราเลือกได้นะคะ
อืม ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ชีวิตเรายังไง
ครับ
เราอยากเห็นตัวเองอายุมากแบบไหนแก่แบบไหนดีนะคะเพราะว่าเราจะต้องเริ่มปรับตัวไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็คืออันที่สองที่เป็นเรื่องของความมั่นคงค่ะ
อืม อืม อันที่สอง อันที่ สาม นี่เรื่องของการมีส่วนร่วมกับสังคมเออ
อืม
พอคนอายุมากขึ้นเนี่ยเขาก็พยายาม
อืม
ส่วนใหญ่นะเก็บตัวอยู่บ้าน
อืม
ไม่อยากสุงสิงกับใคร
ค่ะ
อันนี้ผมทราบว่าอาจารย์ก็ไปทำเรื่องนี้บ่อย
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆในเรื่องของการมีส่วนร่วมก็คือผู้สูงอายุพอพอหมดงานเนาะพอหมดจากการทำงานหรือว่าในบ้านเองเนี่ยเรียกว่าบทบาทหน้าที่ก็เปลี่ยนไปจากเคยเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะก็กลายเป็นต้องมาให้ลูกเป็นหัวหน้าครอบครัว
เออ ครับ อืม ครับ คนที่ถูกดูแลแทน
ลูกคุม ดูเศรษฐกิจเพราะคนที่ถูกดูแลเพราะฉะนั้นการปรับตัวตรงนี้ก็จะค่อนข้างเรียกว่าถ้าลูกหลานไม่เห็นว่าเขาแบบให้คุณพ่อคุณแม่มีส่วนร่วมคุณตาคุณยายมีส่วนร่วมเลยท่านก็จะรู้สึกแบบขาดคุณค่าเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะคะ
<chuckles> อืม ครับ อารู้สึกว่าตัวเองมันมันคุณค่ามันลดลง
ค่ะเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุเองอาจจะต้องหาสังคมเองถ้าลูกหลานไม่ได้ดูแลเนาะอาจจะต้องหาสังคมเองเพราะทุกวันนี้เนี่ยในสังคมทั่วไปเนี่ยมันจะมีกลุ่มสำหรับผู้สูงอายุอยู่เยอะนะคะโดยเฉพาะในชุมชนในหมู่บ้านก็จะมีเรียกว่าโรงเรียนผู้สูงอายุบ้าง
ครับ อืม ครับ อืม
นะคะชมรมผู้สูงอายุบ้างหรือบางทีก็เป็นทัวร์สูงอายุนะคะตอนนี้ก็จะเป็นคือเขาจะจัดเป็นทริปพิเศษสำหรับผู้สูงอายุเลยซึ่งตรงนี้ข้อดีของของการที่มีกลุ่มอย่างนี้คือเขาได้มีโอกาสอยู่กับคนวัยเดียวกัน
ครับ อืม ครับ อืม
สัปดาห์ที่แล้วที่ไปที่โรงเรียนผู้สูงอายุมานะก็มีผู้สูงอายุเขาแต่งกายเป็นชุดนักเรียนมาก็มีนะคะซึ่งถามว่าเขาเขารู้สึกยังไงเวลาเขาแต่งกายชุดนักเรียนเขาบอกว่าเขารู้สึกมีความสุขเหมือนได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจริงๆเนี่ยมันเหมือนวงจรชีวิตมันจะมันจะขึ้นแล้วมันก็จะลงมันคล้ายๆเหมือนวนมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเขาได้ทำอะไรที่แบบอิสระลูกไม่ต้องบ่นเนี่ยไปเที่ยวไปช้อปปิ้งบางทีลูกก็บ่นนะ
อืม อืม ครับ อืม อืม
แม่ซื้ออะไรนักหนาเอ้าเขาอยากจะไปเที่ยวตรงนี้ลูกอยากจะไปเที่ยวตรงนี้แต่ถ้าเขาได้ไปกับเพื่อนเขาจะมีมีเรียกว่ามีความความเป็นพวกเดียวกันเพราะฉะนั้นเขาจะไม่รู้สึกหงุดหงิดจริงๆอาจารย์ก็เคยทำเรื่องของทัวร์ผู้สูงอายุเนาะแต่ทำภายใต้ภายใต้ชมรมนี่แหละก็พาเขาไปเที่ยวตกลงกันไว้เลยว่าเราจะเจอกันทุกวันเสาร์นะเขาก็มาทุกวันเสาร์แล้วถามว่าเพราะอะไรถึงมาทุกวันเสาร์เขาบอกว่าเขารอเวลาเลยเขารอเวลาวันเสาร์เพราะเขารู้ว่าวันเสาร์ถ้ามาแล้วเขาจะมีความสุขเขาจะได้เล่นกับเพื่อนเขาจะได้คุยกับอาจารย์เขาจะได้ออกกำลังกายสามเดือนเขาได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดเขาได้ไปเที่ยวต่างอำเภออะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นความสุขในวัยของเขาทั้งๆที่บางท่านเนี่ยก็คือลูกก็พร้อมที่จะพาไปเที่ยว
อืม อืม ครับ ครับ อือ อืม ครับ อืม อืม
แต่ก็บอกว่าไปเที่ยวกับลูกก็ได้แต่มันไม่สนุกอะมันไม่สนุก
เออมันคนละแบบนะคนละแบบ มัน
เหมือนไปเที่ยวกับเพื่อนอะ
มันเหมือนเด็ก เหมือนเด็ก ๆ นะอาจารย์
เหมือนเด็กๆอะ
เด็ก ๆเนี่ยจะให้ไปเที่ยวกับพ่อกับแม่
อืม มันก็ไม่สนุกอะ
กับไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ย
อ่า
คนละแบบนะอาจารย์
คนละแบบกันเพราะฉะนั้นเหมือนกันค่ะ
อา
มันก็ย้อนกลับมาเขาอยากถ่ายรูปอยากเซลฟี่อยากถ่ายตรงไหนเนี่ย
ครับ ครับ
เพื่อนๆเขาแบบเหมือนกันเนี่ยแค่ยกกล้องขึ้นมาเนี่ยวิ่งเข้ามาเลยจุดของการรวมตัวก็คือกล้องก็จะเหมือนกับเด็กๆนะที่ไม่ใช่วัยรุ่นนะแต่ถ้าเขาไปกับลูกเนี่ยลูกก็จะแบบอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเอออยากถ่ายกับพ่อกับแม่เท่าไหร่นะถ้าลูกยังวัยรุ่นอยู่นะคะ
อืม เออ อืม อืม เออ ๆๆ
นะคะ
เวลาเราไปจัดกิจกรรมรวมกลุ่มแบบนี้ของผู้สูงอายุเนี่ยนะครับโรงเรียนผู้สูงอายุลักษณะแบบเนี้ย
ค่ะ
เรา เราคาดหวังเรื่องอะไรบ้างครับอาจารย์
เอ่อถ้าถ้าถ้าเป็นความคาดหวังนะคะก็คือคาดหวังจริงอย่างเดียวที่อยากให้เขามีก็คือความสุข
ครับ ครับ
นั้นความสุขเนี่ยมันแปลรวมถึงสุขภาพดีสุขภาพดีทั้งกายและใจ
อืม
รวมถึงสุขภาพทางสังคมเนาะการได้มีเพื่อนการได้คุยกับเพื่อนรวมถึงเรื่องของการสื่อสารระหว่างกันรวมถึงเรื่องของสุขภาพที่เป็นสุขภาพสมองอะค่ะเพราะสุขภาพสมองถ้าสมองเราอยู่เฉยๆนั่งอยู่บ้านเฉยๆหรือว่าดูทีวีไปอย่างเดียวสมองเราก็จะแบบเสื่อมลงตามวัยมากกว่าปกติแต่ถ้าเราได้มีการฝึกสมองบ้างเช่นการฝึกสมองจริงมันเหมือนเราใช้สมองทำงานเช่นการพูดคุยก็เป็นการฝึกสมองการเล่นไลน์ก็เป็นการฝึกสมองอย่างหนึ่งนะแต่เพียงแต่ว่าอย่าแชร์ในสิ่งที่เรายังไม่เห็นข้อมูลนะอย่าแชร์ไปเรื่อยหรืออย่าทำตามที่เขาแชร์ไปทุกเรื่อง
ครับ ครับ อืม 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 อา นี่ก็เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้ว
เราต้องใช้สมองในการที่คิดว่าเอ้ยอันนี้ควรซื้อไหม
ครับ อืม
อ่าอันนี้ควรซื้อไหมเขาบอกว่าเป็นยาดีช่วยเสริมพลังอะไรเงี้ย
อืม
ควรซื้อไหมอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของฝึกสมองหรือว่าบางทีการนั่งดูทีวีเฉยๆเราก็สามารถฝึกสมองได้นะคะ
อืม ครับ
สมองนี่มันมีสองข้าง
อา
ซ้ายขวาเราต้องทำให้เขา balance กันเพราะฉะนั้นถ้าฝึกสมองคุณลองทำดูนะ
อืม
ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้สองข้างเนี่ยทำงานไปพร้อมๆกันแต่ไม่เหมือนกันสมมติว่าอย่างนี้อาจารย์นับหนึ่ง
อืม อืม
สอง
อืม
สาม
อืม
ทำไหมคะสี่ห้าหกเจ็ด
อา
แปดเก้ามันจะมีมันจะมีพวกนี้มันทำให้สมองเขาแบบ balance ทำงานได้มากขึ้นนะคะหรือบางทีก็จะมีที่จะลองทำดูก็ได้นะ
ครับ อืม
ยากอยู่นะ
อันนี้ยังไงครับ?
อันนี้เขาเรียกว่าอันนี้จะเป็นลูกจีบใช่ไหมคะ
อา
อันนี้จีบอันนี้เราเรียกว่า L
อา
งั้นถ้าเรานับแค่หนึ่งเนี่ยจากที่จีบอยู่อันนี้นะคะเราจะเปลี่ยนเป็น
อืม
L จากที่ L อยู่เราเปลี่ยนเป็นจีบแต่มันต้องไปพร้อมๆกัน
อ๋อจีบกับ L นี่สลับกัน
หนึ่งสลับกันค่ะ
เดี๋ยวลองดูซิ
ลองดูนะคะอ่าส่องไปทางนู้นหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะ เอาแค่ยกขึ้นมาก็งงแล้วเนี่ย
อ่า
อันนี้ L นะอันนี้จีบเสร็จแล้วก็สลับกัน
L อันนี้จีบอ่านับ สลับกันนะถ้านับหนึ่งหนึ่งค่ะ
หนึ่ง โอ้ ยากนะอาจารย์
ยากเห็นไหมเห็นไหม
เกือบไม่ทำแล้ว
แต่ถ้าทำสักพักเนี่ยก็จะได้นะคะทำสักพักก็จะได้อ่า
อา นี่ อา นี่ นี่ L ก็จีบนะอาจารย์เอานับ
อ่าอ่า ใช่เอาหนึ่ง
หนึ่ง โอ้ ต้อง ต้องคิดพักหนึ่งอาจารย์
ต้องคิดพักหนึ่งสอง
<chuckles>
สองค่ะ
สอง สอง เอานี่ L
สาม
พอแล้วมั้งอาจารย์
พอแล้วเหรอ นะคะ
เฮ้ยแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วนะอาจารย์
จริงๆแค่นี้เนี่ยคือนอกจากว่ามันได้ความสุขว่าเราได้หัวเราะตัวเองเนาะเราได้ขำในสิ่งที่เราทำแต่ว่าต้องไม่ลืมว่าสิ่งที่เราได้ก็คือสมาธิจริงไหมคะถ้าเราไม่มีสมาธิไม่มีวันเลยที่เราจะทำมันได้เพราะอันนี้ก็คือการฝึกสมองอยู่บ้านเราก็สามารถทำได้นั่งดูทีวีก็จีบแอลไปเนาะหรือว่าจะกำแบกำแบอย่างนี้ก็ได้ทุกอย่างมันก็สามารถทำได้หมดที่บ้านถ้าเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีทั้งเป็นองค์รวมกายใจแล้วก็สมองเพราะผู้สูงอายุเนี่ยต้องดูในเรื่องของสมองด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้งานสมองมันจะเสื่อมลงได้เร็วขึ้นนะคะ
<chuckles> อา เออ ฝึกสมองด้วยนะอาจารย์ อืม เออ ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ในส่วนของคนรอบข้างล่ะครับ ในคนที่เป็นลูกเป็นหลานบ้างล่ะ
อืม
ที่ต้องอยู่ร่วมบ้าน
ค่ะ
กับผู้สูงอายุเนี่ย มีวิธีที่จะดูแลผู้สูงอายุยังไงครับ?
ค่ะก็ฝากลูกหลานนะคะที่อยู่ที่บ้านว่าถ้ามีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านให้เข้าใจกระบวนการเปลี่ยนแปลงของผู้สูงอายุหน่อยนะว่าว่าเอ้ยสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าท่านอายุมากแล้วเนาะท่านอาจจะดูว่าเหมือนหงุดหงิดท่านอาจจะดูเหมือนว่าขี้บ่นเนาะแต่ต้องเข้าใจว่าที่ท่านบ่นเนี่ยเพราะว่าท่านกำลังจะปรารถนาดีต่อเราหวังดีต่อเราเพียงแต่ว่าเราจะสื่อสารให้ท่านให้ท่านรู้สึกอย่างไรว่าสิ่งที่ท่านทำมาเนี่ยสิ่งดีๆที่ท่านมาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คนฟังลูกหลานแย่เนาะแต่เราอาจจะต้องสื่อสารว่าคุณแม่ที่คุณแม่พูดอย่างนี้แปลว่าจะให้ผมทำอย่างนี้หรือเปล่าครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม
คือจริงๆแล้วเรื่องของการสื่อสารภายในครอบครัวเป็นเรื่องที่สำคัญมากโลกทุกวันนี้แค่สื่อสารกันผิดนิดเดียวเนี่ยมันก็โกรธกันไปงอนกันไปได้หลายวันการโกรธการงอนก็คือจุดเริ่มต้นของการเสียสุขภาพจิตอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำความเข้าใจกันนอกจากที่เราสื่อสารกับเขาแล้วนะคะเราอาจจะยังต้องช่วยสนับสนุนเช่นถ้าผู้สูงอายุของเราเนี่ยมีโรคประจำตัวสมมุติว่าสมมุติเนาะท่านเป็นเบาหวานอยู่เราก็ควรจะดูแลท่านเรื่องของอาหารนิดนึงแต่ว่าอย่าบอกท่านว่าอย่าทานเลยเป็นเบาหวานนะทุเรียนทานไม่ได้ก็ต้องให้ท่านทานบ้างเพียงแต่ว่าต้องหาอย่างอื่นมา
ครับ ใช่ ๆ อืม อืม ครับ ครับ
มาปรับด้วยนะคะถ้ามีโรคประจำตัวก็ดูแลท่านมีโรคประจำตัวถ้ามีเวลาก็พาท่านออกไปนอกบ้านบ้างนะคะออกไปเนี่ยสนามไปออกกำลังกายการได้ไปออกกำลังกายกับลูกเนี่ยพ่อแม่จะมีความสุขมากนะคะพ่อแม่จะมีความสุขมากท่านอาจจะออกอยู่แหละแต่ว่าถ้าลูกไปด้วยเขาจะรู้สึกว่าเอยลูกก็แบบให้เวลากับเขาเนาะ
ครับ อืม ครับ
ไม่ต้องพาไปช้อปปิ้งทุกอาทิตย์หรอกแต่ว่าเออพาไปส่งเสริมสุขภาพได้สนับสนุนได้ส่งเสริมได้ถ้าเขาแบบสนใจเขาชอบการไปวัดไปทำบุญก็ส่งเสริมเขานะคะให้เขาได้ไปทำบุญพาขับรถไปเราอาจจะ
อืม อืม ครับ
ถ้าเราไม่ชอบทำบุญเราก็แค่ขับรถไปส่งคุณแม่นะหลายๆครั้งเราอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเห็นคุณแม่มีความสุขถ้าเราเห็นท่านมีความสุขเราก็จะมีความสุขไปด้วยนะคะ
อืม อืม ๆ
อะไรที่สามารถลงทุนได้นะลงใจได้ลงแรงเรื่องของใจได้ก็สามารถมีความสุขได้นะคะก็ดูแค่แค่ภาพอินโฟที่ขึ้นมาเนี่ย
อืม ครับ
เราก็จะเห็นว่าจริงๆแค่นี้เองค่ะ
อืม
เนาะคุณผู้สูงวัยทั้งหลายเนี่ยก็จะมีความสุขแล้วแค่นี้เก็บไว้นานอืมถ้าอยู่สวนสาธารณะเนี่ยมีลูกหลานอยู่ข้างๆเขาก็มีความสุขแล้วนะคะ
นี่นะ ไปนั่งพักผ่อนอยู่ตามสวนสาธารณะ เออ ครับ
แล้วก็อีกอันนึงก็คืออยากให้อยากให้
อืม
ส่งเสริมให้ท่านได้ใช้ศักยภาพของท่านที่มีอยู่ให้เต็มที่
ครับ
ถึงแม้ว่าท่านจะนั่งเก้าอี้เนาะท่านอาจจะตั้งวีลแชร์
อืม
แต่ต้องไม่ลืมว่าเขาไม่ได้บกพร่องไปซะทุกด้านวีลแชร์นั้นอาจจะแค่ขาของท่านมีปัญหาหรือเปล่า
อืม ใช่
แต่มือท่านยังแข็งแรงอยู่ ไม่มีอวัยวะไหนที่แบบเสื่อมไปด้วยกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าขามือของท่านดีก็ส่งเสริมให้ท่านใช้
อืม อืม
ถ้ามือซ้าย มือซ้ายสมมติว่ามือซ้ายอ่อนแรงนะ มือขวายังดีก็ส่งเสริมให้ท่านใช้มือขวา
อืม ครับ
ช่วยมือซ้าย เพราะฉะนั้นท่านก็จะรู้สึกถึงศักยภาพของตัวเอง รู้สึกถึงพลังของตัวเองว่ายังทำงานได้ ยังแบบช่วยตัวเองได้ ไม่มีผู้สูงอายุคนไหนที่อยากให้ลูกป้อนข้าวทั้งหมดนะคะ
ครับ อืม
เพียงแค่ว่าดูแลเขาหน่อยนึง แต่ถ้าเราช่วยให้เขาแบบฝึกตัวเองได้
อืม อืม
สื่อสารกับท่านดีๆ นั่นก็คือความสุขที่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเลยค่ะ
อืม ในในความรู้สึกลึก ๆ ของผู้สูงอายุทุกคนเนี่ย
อืม
คือไม่อยากจะรบกวนลูกหลานใช่ไหมอาจารย์?
จริงค่ะ อันนี้จริงๆเลยทุกคนไม่อยากรบกวนลูกหลานไม่ว่าตัวเองจะไม่สบายหรือว่าอะไร
อืม อืม
ถ้าเรา
ครับ
ลองไปคุยกับผู้สูงอายุดูนะว่า เอ้ย ใน ในฐานะที่อาจารย์เป็นอาจารย์พยาบาลนะ เวลาลงไปเนี่ย
ครับ
แล้วคุณป้าเวลา เวลา เอ่อ ไม่สบายอย่างเงี้ยบอกใครทำยังไง
อืม
ก็บางครั้งก็หายากินเองก่อนแล้วคุณป้าคิดจะบอกลูกไหม
อืม
ก็ยังไม่บอก เพราะว่าถ้าบอกแล้วเดี๋ยวเขาจะเป็นห่วง อ่า เขาจะเป็นห่วง
อืม
เดี๋ยวเขาจะวิ่งตามมาอะไรเงี้ย แต่เขาก็จริงๆเขาอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เอ่อ ลูกเป็นห่วงเขาจริงๆเนาะหรือว่าลูกแค่มาตามตามหน้าที่นะคะอันนั้นก็สามารถ
อืม อืม
สามารถทำให้ผู้สูงอายุคิดได้ ผู้สูงอายุเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยค่ะ
อืมอืม
คิดมากนั่นแหละ แต่ว่าคิดเล็กคิดน้อย นิดๆหน่อยหน่อยก็คิด
อืม
แต่ถ้าลูกหลานเข้าใจนะคะในความเปลี่ยนแปลงของเขา
อืม
แล้วก็เสริมในเรื่องของความเข้าใจให้เขาสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขอ่ะ
ครับ
ก็จะมีความสุขกันทั้งสองฝ่ายค่ะ
ครับ อา โดยสรุปทิ้งท้ายอีกทีครับอาจารย์
ค่ะ
เรื่องของการเติมความสุขให้กับผู้สูงวัยครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ ในความสุขของผู้สูงวัยนะคะ ถ้าเป็นผู้สูงวัยที่นั่งดูรายการอยู่ตอนนี้นะคะ ก็อยากให้ผู้สูงวัยได้ดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจของตัวเองนะคะ สำคัญที่สุดนะคะ ดูแลสุขภาพใจให้ได้ สุขภาพกายอาจจะมีความเสื่อมตามปกติ แต่เราก็ต้อง เราก็ต้องดูสุขภาพเราเป็นสำคัญนะคะ สำหรับลูกหลานก็ช่วยกันดูแลนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้ท่านได้ใช้ศักยภาพของท่านให้มากที่สุดนะคะ ก็ผู้สูงอายุเราก็จะมีมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่เรียกว่าแข็งแรง เจ็ดสิบห้า ก็ยังแข็งแรง แปดสิบ ก็ยังแข็งแรงนะคะ เราจะลดจำนวนคู่ที่ติดบ้านติดเตียงให้น้อยลงค่ะ
ครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคงจะกลับมาเจอกันอีกนะครับ
ค่ะ
ทุกๆวันเสาร์ครับคุณผู้ชมครับ ห้องเติมใจทางช่อง สิบเอ็ด NBT ภาคกลางแห่งนี้นะครับ วันนี้ผมพร้อมด้วยอาจารย์สนธยานะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามลาไปเลยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ